ครับขณะนี้ 15:17 นาทีนะครับ 15:17 นาทีนะครับ ก็ใกล้จะถึงโรงเรียนแล้วครับตอนนี้เหลืออีกประมาณ500 เมตรนะครับ ตาบุญชื่นพักจำวัด โรงเรียนนาน้อยนะครับอำเภอนาน้อยจังหวัดน่านนะครับซึ่งอยู่ข้างหน้านี้ก็ถึงแล้วนะครับ จะเป็น ครับวันนี้อากาศร้อนมากครับยายคำทุกท่านทุกคน
เปลี่ยน โรงเรียนนาน้อยค่ะ
แต่ชอบ
ขอบคุณค่ะ
แต่ชอบแล้วจะได้บุญเยอะ
ครับ
เอาเลยครับแต่ชอบ
หวานหวานครับ
หวานตาบ่
ทั้งหวานตาทั้งหวานใจครับ
<laughs> แต่ชอบคอย แจกขนมนมเนยเด็กๆอยู่ข้างหลังนะครับ ทั้งเด็กๆทั้งคนแก่คนชราหยิบได้หมด
แจกทุกคนครับ
แจกทุกๆคน เป็นมงคลครับ
ครับมงคลจากหลวงตาครับ
หยิบได้ครับหยิบได้ครับผม สาธุสาธุครับผม ครับก็ร่วมส่งหลวงตาจนถึงที่หมายนะครับญาติธรรม ทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ
หลวงตาครับ
น้องไหมครับ
หลวงครับหนุ่มน้อยครับ นะครับ
<laughs> โรงเรียนนาน้อยนะครับ ตอนนี้หลวงตาจะถึงที่พักแล้วนะครับที่โรงเรียนนาน้อยอำเภอนาน้อย จังหวัดน่านนะครับอยู่ข้างหน้านี้จะเลี้ยวแล้วนะครับ มี เซเว่นแล้วก็ปั๊มปตทนะครับซึ่งอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียน
มีที่พักหลายเลยเพราะมันเป็นทางผ่านขึ้นดอย ขึ้นอุทยาน
ไม่ผมมาอบรมอยู่ สกตคอยู่หน้าเนี่ยเบิร์ด11จังหวัดนี่ เอาวันนี้เขาจะมาพักนี่เบิร์ด ผมพอ
นี่ครับ
จองดูได้บ้างเพื่อให้
โรงเรียนนาน้อยนะครับโรงเรียนนาน้อยมาถึงแล้วมาถึงบริเวณหน้าโรงเรียนแล้วนะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคน
มองหลวงตาเลยนะครับมองหลวงตาเลยคุณแม่มองหลวงตาเลยจับน้ำหน่อยครับครับ
ยกน้ำถวายแล้วต้องการนะ
ครับโอเคสาธุสาธุ
สาธุนะครับสาธุ
สาธุ
สาธุนะครับสาธุสาธุสาธุ สาธุสาธุนะครับสาธุเด้อ ครับผมสาธุนะครับสาธุสาธุ ถวายเลยนะครับถวายเลยสาธุสาธุสาธุ
สาธุ
สาธุสาธุ
สาธุ
เดี๋ยวมีคนมารับข้างหลังนะครับนี่พี่มารับนะ นี่พี่มารับนะ
มาสองสามมื้อเลยโป้อยู่ข้างหน้าเหมือนเลย มาถามมาแดด ผู้หญิง
อ๋อเอา ว่ามันเรียนมันลงมาผิดป่ะ ดอนดอนเรื่องของไอ้โง่ ผมบ่เนาะ อ๋อผมเสียงบดีคือ
ผมลงครับ
มัว สายตายาว เสียงมันกล้องไง โอ้จักอย่างเลยแต่เนาะเอาเพื่อปลาแดดนะ
ตอนนี้เข้ามาในบริเวณโรงเรียนแล้วนะครับ
จะไปนั่นเสียง
เข้ามาด้านในบริเวณโรงเรียนแล้ว ครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ 15:24 นาทีนะครับ ขณะนี้ 15:24 นาทีนะครับ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุครับ
ทันทันทันครับทันทัน
นั่งลงเลยครับ
นั่งลงเลยสาธุสาธุสาธุ
สาธุครับพวงมาลัยเก็บไว้นะครับ พวงมาลัยเก็บไว้บูชาพระนะครับ โรงเรียนนาน้อยนะครับนี่ถึงแล้วนะครับ ครับหลวงตา ไม้ครับหลวงตามา หลวงตาท่านดูไม้ ไม้ใหญ่ครับ
ไม้หน้าใหญ่ใหญ่
นี่นะครับ
สองคน
หลวงตาท่านดู
ไม้อะไรเนี่ย
เอา หลวงตาท่านดูไม้โรงเรียนป้ายบ้านโรงเรียนบ้านนาน้อยนี่นะครับเนี่ย เป็นแผ่นใหญ่มากนะครับท่านก็เลยดูว่า เป็นไม้อะไร นะครับ
มาถวายไอติมค่ะไอติมลงทาน
โอ้ มีไอติมลงทานด้วย อ่ะ
คุณครูเชิญคุณครู
จับประเคนถวายหลวงตาเลยครับ
สาธุ สาธุครับ
ปล่อยมือทีนี้ปล่อยมือ
ตอนนี้นะครับ
นี้ด้วยครับ นี้ด้วย
ได้ค่ะ
ปล่อยมือครับ
มาใหม่
ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พุทธทาสมาอาศัยอยู่ที่โรงเรียน ใส่น้ำช่วย อาศัยเข้าน้ำเพื่อจากเจ้าตัวนี้
อาจารย์ที่ที
โมงเย็นสบายญาติเป็นวันอาทิตย์ ตี 3 ตี 3สบายญาติโยมนั่งสมาธิ ที่ลานธรรม ตี 4 ให้ต่อไปญาติโยมทำวัตรเช้า ตี 5 ใช้โอกาสญาติโยมถ่ายภาพถ่ายรูป ตี 5 ครึ่งจะเตรียมตัวรับบิณฑบาต โมงเช้ารับบิณฑบาต ฉันภัตตาหารเสร็จแล้วจาริกธุดงค์ต่อไป
สาธุ สาธุ
เริ่มดีขึ้นนิดนึงแล้วค่ะ หมอเปิด 5 โมงก็เลยไม่รอค่ะ ก็เลยเอายามากินแทน อันนี้มะขามป้อมเป็นผงค่ะหลวงตา ชงกับ
มะขามป้อมผงครับหลวงตา
มะขามป้อมผงชงกับน้ำผึ้งแก้
ไอรินทำไมไม่ถวายหลวงตา
มะขามป้อมอบแห้ง
ถวายสิคะ
ทั้งสองอันค่ะ มะขามป้อมอบแห้งทั้งสองอัน เอาไปก่อน เดี๋ยวว่าฉันคืนเด้อ
สาธุค่ะ แม่สวยจะไม่ได้มา สาธุ สาธุ
สาธุครับ
พอออนไลน์
พอออนไลน์ แม่อยู่ที่พ่อไม่ได้มา ลงมา
เอาวางข้างบนนะ
ไม่ จะล้างข้างบน
ล้างข้างบน
ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ และกดกระดิ่งไว้ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ ทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่ง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ